สวัสดีทุกๆคนค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับทิพย์อีกแล้วนะคะ ได้เจอกันกับทิพย์นานพอสมควรนะคะ เกือบเดือนเลยค่ะ ก็คือทิพย์ไม่สบายนะคะ ก็คือเวลาพูดนานๆเราก็จะมีอาการไอเจ็บคอนะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ สำหรับตอนนี้ก็หายดีแล้วนะคะ วันนี้ทิพย์ก็มีเคล็ดลับมาฝากในเรื่องการดูแลสุขภาพผิวนะคะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องรักแร้ดำ หัวนมดำ ขาหนีบดำ แล้วก็มีกลิ่นตัวนะคะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะ วันนี้ทิพย์มีเทคนิคเคล็ดลับดีๆในการดูแลมาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทิพย์ใช้อะไรในการดูแลรักษาค่ะ ก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ คือประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี้เยอะจริงๆค่ะทุกคน คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ลดริ้วรอยต่างๆของผิว แล้วก็ช่วยลดรอยหมองคล้ำของผิวด้วยนะคะทุกคน ก็จะมีสำลีค่ะทุกคน คือสำลีเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบกลมๆ หรือว่าจะเป็นแผ่นก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกที่เรามีเลยค่ะ ส่วนตัวทิพย์เนี่ยเวลาที่ซื้อสำลีมานะคะ ก็จะชอบเก็บใส่กระปุก ปิดฝาไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะทุกคนง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็ใช้สำลีหนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปในสำลีนะคะทุกคน ก็คือให้กะได้ตามปริมาณที่เราต้องการจะใช้เลยค่ะ ทิพย์ก็จะใช้ประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน คือให้มันชุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาสำลีที่เราชุบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยค่ะ เช็ดรักแร้เราเลย วิธีการใช้ก็คือให้เราใช้เช็ดหลังจากที่เราอาบน้ำตอนเย็นทุกๆวันนะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือเช็ดไปเช็ดไปเนี่ยก็คือก็จะมีคราบดำๆออกมาค่ะทุกคน เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเราเช็ดเสร็จนะคะ ก็คือไม่ต้องทาอะไรต่อนะคะ ก็คือให้ทุกคนเข้านอนได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องเช็ดทั้งสองข้างด้วยนะคะทุกคน ตัวทิพย์เองก็จะเช็ดแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ทิพย์ทำแบบนี้มานานมากแล้วค่ะทุกคน รักแร้ทิพย์ไม่เคยดำเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นจุดดำๆบนรักแร้ทิพย์ทั้งสองข้างอะค่ะ เป็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัดฝี ก็รู้สึกเสียดายรักแร้ตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ คือพอเราเช็ดรักแร้เสร็จนะคะ ให้ทุกคนเช็ดหัวนม แล้วก็เช็ดขาหนีบตามเลยนะคะ คือให้ทำหลังอาบน้ำตอนเย็นทุกๆวันนะคะ จะทำให้รักแร้เราขาวขึ้น หัวนมขาวขึ้น ขาหนีบเราขาวขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้มีกลิ่นนะคะทุกคน แล้วก็จะทำให้รูขุมขนรักแร้เรากระชับเรียบเนียน รับรองว่าทาแล้วไม่เหนอะหนะแน่นอนค่ะ แล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวๆที่ชอบใส่เกาะอกชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ทิพก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพคงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ